สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจุฑามาศฉุยฉายในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นั่นก็คือ การฝึกว่ายน้ำขั้นเบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับนั่นก็คือ ข้อที่ 1 นักเรียนได้เลือกเล่นกีฬาไทย และกีฬาสากล ทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมอย่างละ 1 ชนิดนะคะ แน่นอนในชั่วโมงนี้ก็คือกีฬาว่ายน้ำนะคะ ข้อที่2นะคะ นักเรียนได้เลือกเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายตามความถนัดและความสนใจนะคะ พร้อมทั้งวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างบุคคลนำมาพัฒนาตนเองค่ะ ข้อที่ 3 มีวินัยปฏิบัติตามกฎกติกา และข้อตกลงในกีฬาที่นักเรียนเลือกเล่นค่ะ ข้อที่ 4 วางแผนการรุกการป้องกันในกีฬาที่นักเรียนเลือกเล่นนะคะ และนำไปใช้พัฒนาให้เหมาะสมกับทีมของตนเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะนำผลการปฏิบัติในการเล่นกีฬามาสรุปเป็นวิธีที่เหมาะสมกับตนเองด้วยความมุ่งมั่นค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 คืออธิบายการวางแผนและการเตรียมตัวเพื่อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ฝึกการฝึกว่ายน้ำขั้นเบื้องต้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นที่จะฝึกทักษะพื้นฐานในกีฬาว่ายน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ร่วมกันในหัวข้อแรกนะคะครูเมย์มีคำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบ นั่นก็คือ นักเรียนคิดว่านักกีฬาว่ายน้ำจะต้องเตรียมตัวก่อนการแข่งขันหรือไม่คะ เตรียมตัวเก่งมากนะคะ ซึ่งก่อนการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาจะต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะนั่นก็คือการวางแผนและการเตรียมตัวเพื่อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะ กีฬาว่ายน้ำนะคะ เป็นกีฬาประเภททั้งบุคคลและประเภททีมนะคะ ที่ต้องอาศัยทักษะความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายในเรื่องของสมรรถภาพนะคะ การแข่งขันว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นการวัดทักษะระหว่างบุคคลนะคะ ที่เป็นทักษะเฉพาะตัว ดังนั้นเนี่ยนักกีฬาจะต้องมีสมรรถภาพที่แข็งแรงในเรื่องของความเร็ว ความอดทน ความแข็งแรงนะคะ รวมไปถึงความยืดหยุ่นที่จะต้องใช้พลังงานอย่างเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะยังอยู่ในเรื่องของการวางแผนและเตรียมตัวเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะในการฝึกซ้อมและการแข่งขันนะคะนักกีฬาจะต้อง ได้รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์และครบถ้วนและให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะโดยสารอาหารแรกก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะตัวอย่างเช่นข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลนะคะสารอาหารต่อไปประเภทโปรตีนนะคะนั่นก็คือ เนื้อสัตว์นมและไข่นะคะต่อไปประเภทไขมันนะคะก็จะมีทั้งไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์ที่เป็นรูปแบบของน้ำมันนะคะควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะทั้งในระหว่างวันก่อนแข่งหลังแข่งนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนวันละ 8-10 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะและวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะมีร่างกายที่พร้อมต่อการฝึกในวันถัดๆไปค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์มีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันปฏิบัตินะคะนั่นก็คือนักเรียนร่วมกันยกตัวอย่างสมรรถภาพทางด้านร่างกายที่นักกีฬาว่ายน้ำควรมีอย่างแรกคืออะไรคะ เยี่ยมมากนะคะด้านความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองเพราะว่าเราแข่งว่ายน้ำ ว่าใครว่ายได้เร็วกว่ากันนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือความแข็งแรงเยี่ยมมากนะคะถ้าเรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราก็จะสามารถว่ายน้ำได้ไกลและได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะข้อที่3มีอะไรอีกคะ ความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตเยี่ยมมากนะคะเพราะว่าการว่ายน้ำเราจะต้องมีการหายใจใต้น้ำด้วยนะคะข้อสุดท้ายคืออะไรคะ ความแข็งแรงของข้อต่อหรือความยืดหยุ่นของข้อต่อนั่นเองเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะให้นักเรียนร่วมกันเรียงลำดับความสำคัญของโภชนาการนะคะที่นักกีฬาว่ายน้ำควรได้รับนะคะจากอาหารหลัก5หมู่นะคะสารอาหารประเภทแรกที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ เยี่ยมมากหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตนะคะเก่งมากนะคะรองลงมาก็คือ เยี่ยมมากนะคะโปรตีนนะคะประเภทเนื้อสัตว์นมไข่นะคะ อย่างที่3คืออะไรคะ เยี่ยมมากค่ะวิตามินนะคะ 4 คืออะไรคะ เกลือแร่เยี่ยมมากนะคะเสริมแร่ธาตุให้กับร่างกายนะคะและสุดท้ายก็คือไขมันนั่นเองจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะในหัวข้อแรกนะคะนักเรียนจะทราบว่าการเล่นกีฬาว่ายน้ำนะคะจำเป็นจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของร่างกายเรื่องของสมรรถภาพเรื่องของโภชนาการนะคะเพื่อให้สามารถเล่นกีฬาว่ายน้ำได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกการเคลื่อนที่ของแขนในการว่ายน้ำค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะสังเกตได้จากภาพนะคะจากทางด้านซ้ายมือสุดนะคะ อย่างแรกให้ยืนในท่าตรงนะคะยืนในท่าตรง ต่อมานะคะภาพที่2ก็คือก้มตัวเหยียดแขนไปด้านหน้านะคะฝ่ามือประกบกันนะคะเหยียดแขนให้ตึงนะคะโดยที่หูเราแนบกับแขนนะคะหูทั้งสองข้างเราเนี่ยชิดกับแขนนะคะ ลำดับที่3ก็คือวาดแขนซ้ายนะคะเข้าหาลำตัวโดยวาดลงจากบนลงล่างนะคะหันฝ่ามือออกนะคะ ลำดับที่4นะคะแขนซ้ายเหยียดตรงนะคะแล้วก็หงายฝ่ามือขึ้นค่ะ ลำดับที่5นะคะนักเรียนสังเกตภาพซ้ายมือของนักเรียนนะคะก็คือตวัดมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะนะคะ จังหวะที่6พุ่งแขนลงนะคะโดยมือซ้ายเนี่ยอยู่เหนือระดับศีรษะค่ะ และจังหวะที่7นะคะก็คือบิดแขนกลับมาประกบเหมือนในท่าเริ่มต้นนั่นเองค่ะ นะคะแล้วก็เปลี่ยนนะคะจากมือซ้ายเป็นมือขวานะคะปฏิบัติตามเดิมอย่างที่ครูเมย์ได้ บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการฝึกหายใจขณะกำลังว่ายน้ำนะคะ การจะว่ายน้ำได้เร็วเนี่ยก็จะต้องให้ลำตัวและขาเนี่ยสัมผัสกับผิวน้ำให้มากที่สุดนะคะและใบหน้าของเราเนี่ยจะต้องอยู่ใต้ระดับผิวน้ำซึ่งจำเป็นจะต้องมีการฝึกการหายใจนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถจะเอาใบหน้าของเรา อยู่ใต้ผิวน้ำได้นานมากๆนะคะเราจะต้องมีการบิดหน้าหายใจนะคะจะมีทั้ง2ลักษณะนะคะเรามาดูลักษณะแรกนะคะก็คือการฝึกนับแบบ2จังหวะนะคะการฝึกนับแบบ2จังหวะศีรษะจะหันไปข้างเดียวกันตลอดนะคะ แบบที่2นะคะการฝึกนับแบบ3จังหวะนะคะนับแบบ3จังหวะจะมีลักษณะของการเงยศีรษะในแต่ละรอบเนี่ยจะหันทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาสลับกันค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูการฝึกแบบนับ2จังหวะนะคะจังหวะนับ1นะคะให้หมุนแขนขวานะคะนักเรียนสังเกตจากภาพนะคะให้หมุนแขนขวาในลักษณะเคลื่อนที่ของแขนในน้ำนะคะเป็นทักษะเมื่อสักครู่นี้ที่ครูเมย์ แนะนำไปแล้วนะคะและกลับสู่ท่าเดิมในจังหวะที่ศีรษะก้มอยู่กับที่นะคะจังหวะที่2ให้หมุนแขนซ้ายนะคะแล้วค่อยๆเอียงใบหน้าขึ้นนะคะมองตามมือนะคะหมุนจนครบรอบนะคะและ ศีรษะเนี่ยจะกลับมาสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการฝึกแบบที่2ก็คือฝึกแบบนับ3จังหวะนะคะจังหวะที่1ให้หมุนแขนลักษณะเดียวกับการเคลื่อนที่ของแขนในน้ำนะคะ เราอาจจะหมุนแขนซ้ายหรือแขนขวาก่อนก็ได้นะคะครูเมย์จะให้หมุนแขนขวาก่อนนะคะเราหมุนแขนขวาจังหวะแรกนะคะหมุนตามวงรอบนะคะโดยที่เราจะไม่เงยหน้าขึ้นมานะคะหมุนให้ครบรอบนะคะจังหวะนับ2ให้เปลี่ยนหมุนแขนซ้ายนะคะทำลักษณะเดียวกับจังหวะที่1นะคะและกลับสู่ท่าเริ่มต้นนะคะจังหวะที่3นะคะให้เราหมุนแขนขวานะคะเพราะจังหวะแรกเราหมุนแขนขวาจังหวะ2หมุนแขนซ้ายจังหวะ3เราสลับมาหมุนแขนขวานะคะเอียงใบหน้ามองตามมือโดยที่หูข้างซ้ายเราชิดแขนนะคะเอียงใบหน้ามองตามมือหลังจากนั้นนะคะใช้ปากนะคะหายใจนะคะหายใจเข้าให้เต็มปอดนะคะพร้อมกับวาดแขนยกขึ้นนะคะแล้วก็จังหวะต่อไปให้พุ่งแขนลงนะคะพร้อมกับบิดหน้าลงกลับสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการฝึกว่ายน้ำขั้นเบื้องต้นนะคะ จังหวะที่1นะคะขั้นตอนที่1ก็คือการลงน้ำนะคะเริ่มจากให้เราเนี่ย ก้าวลงไปในพื้นสระนะคะจังหวะที่2เนี่ยเขาเรียกว่าการโผตัวนะคะให้นักเรียนถีบเท้าจากพื้นหรือจากผนังขอบสระนะคะพร้อมกับเหยียดแขนตรงไปข้างหน้านะคะในลักษณะของการพุ่งการโผนะคะ จังหวะที่3นะคะให้นักเรียนปฏิบัติการลอยตัวโดย ลำตัวเนี่ยอยู่ในลักษณะคว่ำนะคะก็คือ ลำตัวขาแล้วก็ใบหน้าของเราอยู่ใต้ผิวน้ำนะคะ ต่อไปนะคะให้วาดแขนซ้ายลงนะคะเราจะวาดแขนซ้ายก่อนนะคะพร้อมกับกระทุ่มเท้าซ้ายลงนะคะ จังหวะต่อไปนะคะนักเรียนสังเกตจากภาพมุมซ้ายล่างนะคะวาดแขนซ้ายขึ้นนะคะพร้อมกับกระทุ่มเท้าขวาลงนะคะ จังหวะที่6นะคะยกแขนซ้ายนะคะโดยที่ฝ่ามือเนี่ยชี้ขึ้นฟ้านะคะพร้อมกับกระทุ่มเท้าซ้ายลงค่ะ จังหวะต่อไปนะคะจังหวะที่7นะคะพุ่งแขนซ้ายลงน้ำนะคะพร้อมกับกระทุ่มเท้าขวาลงค่ะ จังหวะที่8นะคะวาดแขนขวาลงด้านล่างนะคะเพราะว่าเราวาดแขนซ้ายไปแล้วต่อไปเราจะวาดแขนขวาลงด้านล่างนะคะพร้อมกับกระทุ่มเท้าซ้ายลงนะคะ จังหวะที่9นะคะให้เรายกแขนขวาขึ้นเหนือน้ำนะคะเราวาดแล้วให้เรายกแขนขวาขึ้นฝ่ามือชี้ขึ้นฟ้านะคะจังหวะต่อไปจังหวะที่10นะคะให้พุ่งแขนขวาลงน้ำเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการฝึกปฏิบัติในส่วนที่ครูเมย์ได้อธิบายไปนะคะต่อไปนะคะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและอบอุ่นร่างกายก่อนการฝึกนะคะเราไปปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายก่อนลงสระนะคะหรือแสดงทักษะ การเรียนว่ายน้ำนะคะ ท่าแรกนะคะให้เราหมุนแขนไปด้านหน้านะคะยืนแยกเท้านะคะกางแขนนะคะหมุนไปด้านหน้า10 ครั้งเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2นะคะเราจะหมุนไปด้านหลังนะคะกางแขนเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนให้เต็มรอบนะคะส่วนท่าที่3นะคะเราจะเหวี่ยงแขนไปด้านหน้าและด้านหลังนะคะโดยสลับซ้ายขวานะคะแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วทำพร้อมกัน10 ครั้งไปค่ะเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะเป็นการวอร์มหัวไหล่และหน้าอกนะคะให้เรามือประสานกันไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะเปิดอกขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆยก ด้านหลังนะคะแบบนี้ นะคะค้างไว้10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้เราพับศอกลงนะคะแล้วดึงแขนไปอีกฝั่งหนึ่งนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะให้เราพาดแขนผ่านลำตัวนะคะมืออีกด้านหนึ่งนะคะขัดขึ้นมาดึงเข้าหาลำตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปให้เราวอร์มลำตัวนะคะด้านข้างลำตัวยืดเหยียดนะคะแยกเท้ากว้างกว่าหัวไหล่ยกมือขึ้นนะคะเอ็นตัวไปมืออีกข้างหนึ่งเท้าเอวไว้ เอ็นตัวไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฝั่งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปนะคะวอร์มต้นขานะคะพับขาขึ้นมานะคะ ตัวเองนะคะนับ2 3 4 5 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะให้เราวอร์มต้นขาด้านหลังยกพับเข่าแล้วยกดึงเข้าหาตนเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าสุดนะคะแยกกว้างนะก้มนะคะเข่าไม่งอจับข้อเท้าขวานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ร้อยแล้วสำหรับการอบอุ่นร่างกายค่ะ
ต่อไปครูเมย์จะให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติทักษะการว่ายน้ำขั้นเบื้องต้นด้วยตนเองตามคลิปต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปฝึกปฏิบัติทักษะพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราฝึกปฏิบัติทักษะกันแล้วนะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะในกีฬาว่ายน้ำนะคะ การจะว่ายน้ำได้เร็วขึ้นเนี่ย เราจะต้องให้ลำตัวและส่วนของขาของเรานะคะ สัมผัสผิวน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้เกิดความชำนาญในส่วนของการเคลื่อนที่ของแขนในน้ำ แล้วก็การหายใจในน้ำให้สัมพันธ์กันนะคะ เพื่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นกีฬาว่ายน้ำค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติทักษะการว่ายน้ำขั้นเบื้องต้นแล้วนะคะ ครูเมย์ก็มีคำถามให้นักเรียนตอบนะคะ โดยครูเมย์จะสุ่มนะคะ สุ่มถาม 3 คำถามนะคะ นักเรียนคนที่1นะคะ ครูเมย์ถามว่าการเคลื่อนที่ของแขนในการว่ายน้ำของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ เก่งมากนะคะ สามารถเคลื่อนที่แขนสลับซ้ายขวาได้อย่างถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคนที่2ครูเมย์ถามว่าในการฝึกหายใจขณะว่ายน้ำเนี่ยนักเรียนปฏิบัติแบบใดได้ดีกว่ากันคะ แบบนับ2นะคะ เยี่ยมมากนะคะ เราจะมีการฝึกนับ2และนับ3นะคะ เราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เราถนัดนะคะ คำถามสุดท้ายครูเมย์ถามคนที่3นะคะครูเมย์ถามว่านักเรียนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกว่ายน้ำอย่างไรคะ จะฝึกปฏิบัติได้มากกว่า3จังหวะเยี่ยมมากนะคะ เพราะว่า กั้นหายใจได้นานยิ่งขึ้นเยี่ยมมากค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นะคะครูเมย์ก็ขอสรุปนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำทักษะของการว่ายน้ำนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยช่วยเหลือตนเองหากเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการจมน้ำนะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่นักเรียนได้เนี่ยไปแนะนำผู้อื่นนะคะ ให้ผู้อื่นเนี่ยได้เกิดทักษะหรือเกิดความรู้นะคะ ในกีฬาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอครูเมย์ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ